อกครับ ดูครับ เป็นฝูงเป็นฝูงอยู่ครับ แห่ก็ไม่ได้เอามาครับวันนี้ ปลากระบอกครับ นี่ตัวเล็กครับ อืมเห็นบ่ อืม จอดชนิดเลยครับผม ขาวๆนะครับ หงายท้องแป้งแร่งเลยครับผม ปลานิลยิ่งอยู่ก็เลิกๆครับ นะครับ ครับสวัสดีครับผม พบกับเช่นเคยกับช่องไทบ้านกล้วย channel ครับ มาหมายคลองใหญ่แล้วครับ น้ำขึ้นผู้ดีครับเก้าโมงกว่า น้ำขึ้น ลมครับ ลมหนาว ปลาเป็นฝูง ก็ เก็บรู้จักกันครับ คนไต้หวันคนรู้จักกัน วันหยุดตรุษจีนครับ หยุดอยู่แปดเก้าวันครับผม เดี๋ยวเราไปทางใดแล้วครับหายิงปลาคือเก่าละวันหยุดกัน โอ้ หนกแท้ เมื่อวานนี่ก็ฝนตกครับ ครับผม มาหายิงปลากระบอกน้อยอยู่แถวนี้แหละครับ ปลากระบอกน้อยครับเลาะฝั่งครับ ลองดูครับ เจ้าตัวเป็นแผล โดนบ่ อืมโดนครับ <laughs> ตัวเล็กครับ กระบอกเล็ก มาแต่เช้าแล้วครับนี่ก็บ่ายค่อยแล้วครับผม ตัวปลา ดอกมันจมอยู่ รุนละ ตัวไม่ใหญ่ ครับผมตัวปลา สองนิ้วนี่แหละครับ กระบอกเล็ก โอเคครับ ไหลลงน้ำนะ <laughs> อยู่กับที่เลยครับ ลูกติดกับลูกดอกก็จมดินอยู่ครับผมปลา ตัวบ่ใหญ่แล้วครับปลานิล อยู่คิงมิ่งเลย เข้าหัวไว้ครับ ออกแล้วรุดแล้วครับรุดแล้ว ว่าแล้วปลารุดบ่ รุดละมั้ง ตัวสวยอยู่ครับ เข้าหลังเนาะ นี่ไม้นี่แหละครับ ค่อยเห็นปลาไม้อื่นก็บ่เห็นหรอกครับลม มืด โอ้ใส่ใหญ่อยู่ครับ น้องโลอยู่ครับโอเคครับสวยงามครับผม ดูครับผมจะพามาดู หน้าเขื่อนครับหน้าประตูเปิดน้ำครับดูปลากระบอกครับผมเป็นฟูงเป็นฟูงครับเดี๋ยวผมไปซูมให้ดูครับผม ดูครับดูครับ เป็นฟูงเป็นฟูงอยู่ครับผม ฟูงเป็นพันหมดแล้วครับผมเพราะว่าผมจะเดินไปไกลๆ ก็แตกออกครับ ดูครับ เป็นฟูงเป็นฟูงอยู่ครับ แห่ก็ไม่ได้เอามาครับวันนี้ ปลากระบอกครับ ดูครับดูครับ ปลากระบอก ดูครับ นักปลานิลฝูงปลานิลหลุมครับเดี๋ยวปลานิลหลุมก็เข้ามาอีกครับผม เข้ามาละเข้ามาละ อยู่ในหลุมครับ โดนบ่ นี่ตัวเล็กครับ โดนบ่ โดนอยู่ครับ ตัวบ่ใหญ่นะครับ ฝูงปลากระบอกอืมอืมหลุดบ่ อืม หลุดไปซ้ำไป ปลานิลครับ โอ้ลอยออกไปครับตัวใหญ่ อืม จอดสนิทเลยครับผม ขาวๆนะครับ หงายท้องแป้งแร่งเลยครับผม ปลานิลยิ่งอยู่ก็เลิกๆครับ นะครับ อย่างนี้ขึ้นเข่าหัวเลย จอดสนิทเลยครับ โอ้ไซส์ใหญ่อยู่ครับผม โอ้เกือบโลอยู่ครับ หมดถึงโลดอก ประมาณครึ่งโลได้ครับผม โอเคครับ นะครับผมปลากระบอกครับอยู่ไกลๆบูครับ ฝั่งนะบูครับผมจะยิงเข้า ฝูงเลยครับผม จะโดนตัวบ่ยิงเข้าฝูง ยิงเข้าฝูงเลยครับ โอ้ย บ่โดนบู เจ๊กมากวนแล้วครับเจ๊กมาตกเบ็ดแล้วครับผม ผมบางทีขยับหนีแล้วครับ เจ๊กมาตกเบ็ดละมาสองสามคน โดนบ่ ปลากระบอกน้อยครับ ยิ่งไม่ค่อยโดน <laughs> ถ้าโบเป็นฝูงอีหลียิ่งไม่ค่อยโดนครับผมปลากระบอกก็ดี ครับผม คลิปนี้ผมก็จะหยุดคลิปเพียงเท่านี้แหละครับ ปลาก็ได้อยู่ปลานิลอยู่สองแต้มครับปลากระบอกน้อยตัวหนึ่งครับ พอได้ปิ้งอยู่ครับผม คลิปนี้ผมก็จะขอหยุดคลิปเพียงเท่านี้แหละครับ ผมก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมด้วยครับเด้อขอบคุณครับ ครับตัวปลาก็ดี ออกแต้มครับ พอดีปิ้งกินแมลงครับผม สามแต้มครับปลากระบอกน้อย โอเคครับ